Remember me. Before it's said and done, but you'll remember me. Before it's done, but you'll remember me. Before it's said and done, but she'll remember this. This. Feel the emotions as it's reminisced. Tensions lift, yeah, she knows that I.
Okay, okay, yeah. It's not enough, not enough. Saying you the hottest, you ain't even hot enough. No. Not enough, not enough. Saying you the hottest, you ain't even hot enough.
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับภูมินะครับ อยู่กันที่ ที เอส Motorsport อู่แต่งรถชื่อดังย่านถนนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฟร์ จี ที เอส ครับผม แล้วก็คันนี้เป็นโมเดล เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น เก้าเก้าสอง ตัวปัจจุบันนี้นะครับ และสำหรับรถคันนี้ออปชั่นจากโรงงานก็เป็น Porsche Carbon Ceramic Brake นะครับ ก็จะเป็นเบรกเซรามิกใหญ่ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูกันว่ารถคันนี้จะมาใส่กับล้อ บี ซี จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปแนะนำสินค้านะครับ ซึ่งล้อที่เราจะใส่กันวันนี้เป็นล้อ BC Forged ขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็น monoblock นะครับลาย เค แอล ศูนย์หนึ่ง เป็นสี Gloss Black ครับผม ก็จะสังเกตว่าล้อ BC Forged เนี่ยเป็นล้อ custom ซึ่งสามารถ custom ได้จนถึงนี่เลยทำสำหรับใส่ เป็น Center Lock สำหรับรถเดิมนะครับ อันนี้เพราะว่าเจ้า Porsche โฟร์ จี ที เอส เนี่ยจะมาเป็นดุมล้อ Center Lock ของ Porsche เลย ซึ่งจะไม่เหมือนกับล้ออื่นๆที่จะเป็น สี่ รู ห้า รู หก รูและสำหรับ Porsche ที่เป็นเบรกเซรามิกใหญ่นะครับ ขนาดล้อ ยี่สิบ นิ้วก็จะใส่สำหรับ monoblock ได้ แต่ถ้าต้องการใส่ล้อ สอง ชิ้นต้องเริ่มที่ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วขึ้นไปนะครับ แล้ววันนี้เราจะพามาดูยางกันที่ ที เอส Motorsport เราก็มีขายยางเหมือนกันนะครับ จะเป็นมิชลินแล้วก็ Bridgestone ครับสำหรับชุดนี้ เราเลือกกันที่ Michelin Pilot Sport Cup ทู นะครับ แต่พิเศษกว่านั้นเราเลือกที่เป็น เอ็น วัน ซึ่งเป็นยาง Multi Compound สำหรับ Porsche โดยเฉพาะคำว่ายาง Multi Compound เนี่ยก็คือด้านในจะเป็นเนื้อยางสูตรหนึ่งและด้านนอกเป็นอีกสูตรหนึ่งเพื่อให้การยึดเกาะถนนนั้นมีสมรรถนะที่ดี เวลาเข้าโค้งเนี่ยตัวยางก็จะสามารถถ่ายเทน้ำหนักยางได้ดีทำให้การยึดเกาะถนนนั้นดียิ่งขึ้น และราคายางชุดนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่น นิดๆ และล้อ บี ซี ก็ราคาไม่แพงเช่นกันนะครับ และก่อนที่เราจะทำการติดตั้งยางเข้าไปนั้น เราไปดูน้ำหนักของล้อเดิมกับล้อ BC Forged กันครับ ตามผมมาเลย นี่ต้องขอบคุณช่างนะครับที่เตรียมล้อไว้ให้เราแล้ว เครื่อง อันนี้เป็นล้อหน้านะครับ มีขนาดที่ เก้าจุดเจ็ดแปด กิโลกรัมสำหรับล้อหน้า แล้วเราจะไปดูล้อหลังเดิมกันเลย โอเค ใส่แล้วเนาะ ยกแล้วนะ อืม ล้อหนังจะหนักกว่านิดนึง อยู่ที่ จุดเจ็ดสี่นะครับ และหลังจากเราชั่งน้ำหนักล้อเดิมกันแล้วนะครับ เราจะไปดูน้ำหนักสำหรับล้อ BC Forged กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อหน้าของ BC Forged นะครับ ดู น้ำหนักอยู่ที่ เก้าจุดสองสอง กิโลเท่านั้นเอง ซึ่งเบากว่าล้อเดิมประมาณล้อละครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็เรามาดูล้อหลังกัน ล้อหลังนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบจุดสามสอง กิโลเท่านั้นเอง ซึ่งล้อหลังเนี่ยก็จะเบากว่าล้อเดิมประมาณล้อละหนึ่งกิโล และผมจะพามาดูใกล้ๆว่าล้อ บี ซี ที่ custom ใส่ตัว Porsche Center Lock เป็นยังไง เรามาดูกันเลยครับอ่าหลังจากเมื่อกี้ที่เราเห็นล้อเดิมเนี่ยมันจะมีเว้าๆใช่ไหมเดี๋ยว และหลังจากที่เราประกอบตัว Center Lock เข้าไปแล้วเนี่ยแล้วมันก็มีฝาปิด ซึ่งขนาดทุกอย่างจะต้องพอดี การขัน torque ของล้อเนี่ยตามสเปคใช้ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตัน แล้วก็เรามาดูกันว่ารถคันนี้ที่พิเศษกว่านั้นก็คือมีตัวเซ็นเซอร์ ที พี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งเจ้า ที พี เอ็ม เอส เนี่ยก็จะสามารถใส่แทนของเดิมกับ BC Forged ได้เลย ดูตรงนี้ อันนี้สังเกตนะครับว่าตัวล้อ BC Forged เนี่ย อันนี้สังเกตนะครับว่าล้อ BC Forged เนี่ยจะมีจุ๊บลมมาให้ เราก็เพียงแค่ทำการถอดจุ๊บลมเดิมออก ก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปใหม่ปึ๊บ แล้วก็เติมลมยางให้อยู่ในระดับที่พอดีกับรถ เท่านั้นเอง ตัวเซ็นเซอร์ ที พี เอ็ม เอส ก็จะสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะครับ และหลังจากนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ารถเนี่ยพอติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวยังไงก็ฝากช่างจัดการต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับผมอีกครั้งเมื่อติดตั้งเสร็จ ขอบคุณครับโอเค คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราติดตั้งล้อ BC Forged ลาย เค แอล ศูนย์ หนึ่ง ใส่รถ Porsche Carrera โฟร์ จี ที เอส คันนี้แล้ว เราก็มาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าว่าล้อเนี่ยพอถูกสั่งตัดมาเพื่อ Center Lock สำหรับ Porsche แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยครับ อ่า มาดูสำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว บี ซี เนี่ยก็จะตัดเป็นสำหรับใส่ Center Lock ของ Porsche เลยแล้วก็ทำหลบเบรกเซรามิก ซึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเบรกเซรามิกของ Porsche นั้นจานหน้าค่อนข้างใหญ่มาก มีขนาด สี่ร้อยห้า มิล ซึ่งถ้าเป็นล้อ สอง ชิ้นอาจจะหลบไม่พ้น แต่ล้อชิ้นเดียวก็สามารถใส่ขนาด ยี่สิบ ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันด้วย เราก็ใส่กับยาง สามศูนย์ห้า สามสิบ ยี่สิบ ที่เป็นตัว Pilot Sport Cup ทู ตัวยางเนี่ยก็จะดูอ้วนๆนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นยาง Spec เอ็ม วัน ซึ่งเป็นสำหรับ Porsche โดยเฉพาะ เดี๋ยวเรามาดูรูปรอบๆรถกันนะครับ
What's up?
ไป
It's not enough, not enough. Saying you the hottest, you ain't even hot enough. Look, yeah, not enough, not enough. I can read through it, make a scene and call your bluff.
และจากสเปคที่เราได้จัดใส่รถคันนี้นะครับ เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าเรายังเหลือระยะยุบให้ล้อนั้นสามารถมุดซุ้มได้นิดนึง เพื่อที่จะเอาไปขับโหด ผมเชื่อเลยว่าเจ้าของรถคันนี้ขับค่อนข้างโหดแน่นอน เพราะว่าดูจากยางที่เลือกดูจาก center lock ดูจากรุ่นรถแล้วทุกอย่างสุดหมดเลยครับ และในวันพรุ่งนี้คุณพี่เจ้าของรถคนนี้ก็จะนำรถไปวิ่งใน track ที่เขาใหญ่เป็นสนามแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างวิวดีเหมือนกัน และทางเราก็จะมีโอกาสได้ไปเก็บภาพมา แต่ในภาพนั้นจะมาอยู่ในท้ายคลิปของเราสำหรับวันนี้ผมภูมิก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรามา แล้วก็อย่าลืมใครที่กำลังหาล้อหาโช้คอย่าลืมติดต่อที่ ที เอส Motorsport นะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอย่าลืมกด Subscribe ของเรา แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Adrenaline running deep, it fuels me through my veins. Unbreakable when the crowd cheers and calls out my name. I'm a warrior through and through, I'm here to play the game. Feel the fire burning, feel the heat and feel the rage. Here comes the fire, we rise while the others fall. Here comes the fire. Fight and we risk it all. Here comes the fire. Here comes the fire.